ผมเล่นแบบนี้มา2คลิปแล้วแล้วก็เป็นที่1ทั้ง2คลิปเลยในวันนี้ก็เลยจะมาทำ challenge ให้ตัวเองซะหน่อยด้วยการวาดอย่างเดียวห้ามลงสีนะพวกนายนะ
โอ้โห
โอ้
โอ้แล้วพวกฉันต้องทำด้วยเนี่ยเจ้ากบฮะแค่วาดปกติก็ไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะ
นายไม่ลงสีคนเดียวไม่ได้เหรอเจ้ากบอ่ะ
ไม่ได้สิพวกนายต้องทำ challenge กับฉันด้วยเพราะพวกนายคือเพื่อนของฉัน
โอ้โห
ไม่ได้ระบายสีนี่ยากกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
ไม่แน่นะพวกนายนะวาดอย่างเดียวอาจจะสวยก็ได้นะเว้ยทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวมาดูเลยละกันนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าผมไม่ลงสีแล้วผมยังเป็นที่หนึ่งอยู่แสดงว่าผมนี่มันโคตรเทพอะ
ว่าแต่ห้ามลงสีนี่คือแบบห้ามลงเงาด้วยไหมอ่ะ
ห้ามลงทุกอย่างคือวาดแค่เส้นอย่างเดียวเข้าใจไหมว่าเส้นน่ะ
โอ้ยทางงานก็อย่างยากเลย
วาดให้เต็มที่นะพวกนายนะอย่าแพ้เร็วนะเว้ย
จะพยายามละกันนะ
นอกจากพยายามวาดภาพแล้วพยายามขายนี่ด้วยขายปีกฉันด้วยนี่ดูดิว้าว
ตอนนี้พวกเรามีหลายสีแล้วทุกคน
ใช่
โดยปีกตอนนี้ทุกคนครับมีทั้งหมด6สีนะอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะทุกคนนะ
เลือกซื้อไม่ได้ก็ซื้อทั้งหมดเลยนะ
ใช่
เหมาหมดเลยเหมาหมดเลย
ซื้อทั้งหมดเลยก็ดีนะครับทุกคนป้าเดี๋ยวเราไปทำการวาดเลยดีกว่าพวกนายเข้ามาในห้องเลยดีกว่าช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปถ้าทุกคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500 Robux
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบเล่นหลามใน Roblox ด้วยนะครับตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ลงสีเนี่ย
ระวังโจทย์แรกเป็นแบบชมวิวอะไรแบบนั้นนะเจ้ากบ
อย่างยากเลยอ่ะ
อุ้ยของฉันสำหรับฉันมันง่ายหมดเลย
เอ้ย
ไอ้ surfboard
เฮ้ย
ไอ้ที่มันเป็นแผ่นๆบนทะเลใช่ไหม
อาจจะใช่นะที่แผ่นโต้คลื่นมา surfboard อ่ะ
อุ้ยวาดยังไงล่ะเนี่ย
ว่ะฉันก็วาดยากว่ะอันนี้นี่เดี๋ยวทำเป็นทะเลก่อนทุกคนประมาณนี้เราจะใช้ขนาดเส้นเท่าไหร่ก็ได้นะเว้ย
โอเคฉันไม่รู้ว่าฉันจะวาดทะเลยังไงให้มันเหมือนทะเลเลยอะถ้าไม่ใช่สีฟ้า
ได้เลย
เฮ้ยนายมาจากทะเลนายว่าทะเลบ้านเกิดนายไม่เป็นหรือไง
แต่มันสีฟ้านะเว้ย
ก็วาดแบบเป็นคลื่นเป็นอะไรก็ได้ ศิลปะหัดมีความคิดสร้างสรรค์บ้าง
รู้สึกเหมือนกำลังจะได้ที่โหล
เฮ้ยนายพูดอย่างนี้
ใจเย็นใจเย็นนี่ฉันลองทำ surfboard โอ้โหเป็นอะไรที่เละมากเลยทุกคนคือผมวาดคนไม่เก่งนะครับผมถ้าเกิดว่าต้องวาดคนที่ทำท่าทางนี่คือวาดไม่ค่อยได้แต่ก็พอดูออกอยู่แล้วว่าเป็น surfboard แล้วก็มีคลื่นน้ำ
เฮ้ยอย่างยากเลยเวลาจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเวลาเหลือไม่ถึง20วิเดี๋ยวทำลาย surfboard หน่อย
มันจะพังนะจะกบท่านในทำลายอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่คนละทำลาย
คนละลายอ่ะ
โอเคเรียบร้อยอู้เวลาเร็วจัง
ไอ้ความสิ้นหวังของฉันกำลังเกิดขึ้นในตัว
รูปแรกก็เละแล้วเนี่ย
เว้ยแล้วดูคนแข่งขันน้อยด้วยเนี่ยดูดิ
เฮ้ยหายไปไหนกันหมดอ่ะ
ทำไมเหลือแค่นี้อ่ะ
เหลืออยู่กี่คนเนี่ย6 คนอ่ะจะกรอบอ่ะ
โอ้โหจำได้ว่าตอนแรกเข้ามาเยอะอยู่เลยอ่ะ
นั่นดิตอนแรกมี10คนเลยน่ะ
หรือเขาเจอโจทย์ surfboard แล้วออกกันเลยวะ
มันวาดยากใช่ไหมโอ้
นี่ของฉันไว้ของฉัน
อ๋อ
เฮ้ยก็ดูดีอยู่จะกรอบอ่ะนี่ของฉันแหละ
อันนี้มองจากแนวบนเหรอมุมมองบุคคลที่3 โอ้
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 ยอะไรเนี่ย
โหย
อันนี้แย่สุดอ่ะ
อันนี้มาเป็นสีมั่วๆซั่วๆเลยฮะอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่
โอ้ย
ใช้ได้อ่ะ
โอ้ยนี่ของฉันเอง
อุ้ยคลื่นนายโคตรเด่นเลย
แต่ แต่ surfboard ก็เด่นเหมือนกันนะ
ไม่เห็นคนเล่นเลย
เฮ้ยคนนี้เขาวาดแบบเราเหรอเนี่ยฮะ
เออ
เอาล่ะภาพที่แย่ที่สุดฉันโหวตให้สีมั่วๆเลยอ่ะภาพแรกอ่ะ
เขาไม่ได้วาด surfboard เลยอ่ะ
ใช่วาดเล็กก็ไม่แย่เท่ากับวาดไม่ตรงโจทย์นะทุกคนนะ
ใช่เลยทุกคน
อันนี้ภาพดีสุดอาจจะให้สีเหลืองและคนแรกที่ตกรอบทุกคนก็คือคนไหน ไหนอะทำไมกล้องมันไม่พาไป
นานจังเลยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเขาแบบออกเกมก่อนเลยอ่ะ
เนี่ย bye bye ค้างเลยนะไม่มีใครไปเลยในตอนนี้
เกมฉันค้างไปด้วยตอนนี้
เอ้ยเออว่ะทำไมฉันหันจอไม่ได้หันได้แต่เมาส์
เฮ้ย
สรุป bye bye ทุกคนเลย
เอ้ย
เกมบั๊กไปแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> เรามาเจอหน้ากันใหม่นะเจ้าแปรงทาสีนะ
รอบนี้ถ้ามีคนออกก็อย่าเบลอนะแปรงทาสี
เออ
นายมีคนออกทีนี่เลยเกมพังเลยอะไอ้มงกุฎว้าว
โอ้
มาแล้วทุกคนเราวาดมงกุฎกันดีกว่ามงกุฎแบบเส้นอย่างเดียว
มงกุฎมาม่า
เดี๋ยวผมจะเลือกเส้นทุกคนเป็นระดับเดียวแล้วกันนะเป็นแบบเส้นใหญ่ๆเส้นเดียวไปเลยจะได้ไม่ทำให้งงนะทุกคนหวังว่าจะมองเป็นมงกุฎนะไม่ได้มองเป็นกระทงนะทุกคนนะ
<laughs>
เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้ไปให้มันดูเป็นตรงสวมศีรษะ พระราชาอะไรประมาณนั้นน่ะ
เอ้ย
แหลมๆหน่อยแหลมๆหน่อยให้มันดูมีออร่านะทุกคนนะเราลงสีไม่ได้เราต้องเพิ่มแบบการวาดมากขึ้นพวกนายมั่นใจกับภาพนี้ไหมครับ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ต้องใจเย็นๆให้เวลาฉันหน่อย
เอ้ยฉันให้เวลานายแต่ว่าเกมมันไม่ให้เวลานายแน่นอน
ถ้างั้นก็ต้องรีบหน่อยแล้ว
ใช่ต้องรีบต้องรีบฉลามเป็นไงบ้างภาพนาย
กำลังสร้างลายสลักอยู่เลยเจ้ากบ
ว้าว
อุ้ย ว่าถ้าทำลายสลักจะสวยแค่ไหนทุกคนผมจะทำลายแบบประมาณนี้ละกัน เพิ่มไปหน่อยแนะนำพวกนายเลยนะพยายามวาดรายละเอียดให้มันเยอะๆเว้ยมันจะเพิ่มความสวยได้
โอเค
เพราะว่าเราไม่ได้ลงสีเราเสียเปรียบตรงนี้โอเคถือว่าเป็นมงกุฎที่ดีเวลาเหลือ20 กว่าวิระหว่างนี้ก็คือนั่งหายใจเล่นดีกว่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวมาดูภาพแต่ละคนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนครับคนเยอะแบบนี้ตื่นเต้นเหมือนกันนะดูดิมาถึงมีคนออกไปแล้วนะ
เฮ้ยออกไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ
ถ้าสมมติไม่เล่นแล้วจะเข้ามาทำไมเนี่ย
เสียเวลา
หรือว่าเขาอ่อนแอเกินที่จะวาดมงกุฎอันนี้ของฉัน
โอ
โอ้โห้
เป็นไงเป็นไงสวยไหม
นี่ของฉัน
เว้ยก็ถือว่าดีอยู
เฮ้ย่
มงกุฎเบี้ยว
ข้างๆเหมือนคนตกปลาเลย
เฮ้ย อันนี้คือก็ดูดีทุกคนครับเขาลงสีอิจฉาว่ะเว้ย
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
แมคโดนัลล์ป่ะเนี่ย
โอ้ยอันนี้ของฉันเองมงกุฎ
เอียงจังเลยอ่ะ
ใส่ทูบนี่คือกระทงเลยเนี่ย โอเคของแต่ละคนก็สวยทุกคนครับมงกุฎสีเหลือง
อ๋อนึกว่าภูเขาอ่ะ
อันนี้ ฉันนึกว่าเรือใบ
โอ้ยอันนี้ว่างเปล่าอ่ะ
อุ้ยออร่ามงกุฎมันสว่างมากอันนี้เฮ้ยกล้วย เอาล่ะเรามาโหวตภาพที่แย่ที่สุดกันก่อนเลยผมโหวตให้ที่ไม่ได้วาดแล้วกัน
ฉันก็ด้วยอ่ะ
คือแย่กว่าที่วาดไม่ตรงโจทย์ก็คือไม่ได้วาดเนี่ยแหละทุกคนอันนี้โหวตดีสุดผมให้ที่มันมีคนใส่มงกุฎแล้วกันนะครับ
ฉันให้มงกุฎนายเจ้ากบสวยที่สุดเท่าที่เห็นเลยเนี่ย
บ๊ายบายนะบ๊ายบายคนนี้
ลาก่อน
สวัสดีจ้าต่อมาถุงมือว่ะ
โอ้
อุ้ยถุงมือฉันจำได้ว่าในคลิปก่อนหน้านี้ฉันวาดไม่ค่อยสวยเลย
ส่วนฉันโคตรธรรมดาแถมไม่สวยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะแก้มือแล้วกันโดยการที่ตอนนี้ฉันจะเอามือฉันดูแล้วก็เทียบนิ้วเลยว่าอันไหนยาวไหนสั้น
เออ ขนาดนั้นเลยอ่ะ
เพราะครั้งก่อนจำได้ว่าฉลามวิจารณ์ภาพฉันว่านิ้วมันเท่ากันไปหมดใช่ไหม
ใช่เลยส่วนฉันจะวาดถุงมือแบบวาดถุงมือเหมือนทหารนะเจ้ากบที่มีตุ่มๆอ่ะ
นายจะว่าอะไรเรื่องของนาย
เออวาดเถอะวาดให้มันดีละกัน
ใช่ว่าให้ดีนะเว้ยอยู่ให้ถึงรอบสุดท้ายนะ
เอ้ยบอกตัวเองเถอะ
เว้ยโอ้ยฉันอยู่ทุกรอบ
เฮ้ยสวยแบบนี้
นายมากล้าพูดในกับฉันได้ไงฉันอยู่ทุกรอบโอเคประมาณนั่นแหละไม่มีอะไรจะแก้นะทุกคน
ถุงมือฉันแบบว่าเหมือนแฟนตาซียิงเวทมนต์ได้เลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกอะไรทหารเลย
เออ
วาดไปเรื่อยๆเริ่มแฟนตาซีแล้ว
โอ้โห เวลาตอนนี้ทุกคนเหลือ20วิแล้วไอ้เล่นเป็นไงของนาย
เพิ่งจะวาดอีกข้างหนึ่งอ่ะ
โอ้ยว่าข้างเดียวก็พอละมั้ง
โอ้ย
เฮ้ยสองข้างดีจะกรอบถุงมือมันมีคู่นะเว้ย
อ๋อถุงมือต้องมีคู่ใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนคนเราไงต้องมีคู่เหมือนกัน
เอาล่ะทุกคนได้เวลาจะหมดแล้วนะ
โอเคนะมาแค่นี้แหละพอแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าภาพของแต่ละคนนั้นเป็นยังไงมีคนออกเพิ่มไหมเนี่ยทำไมมันดูหายไปเยอะอีกแล้ว
เหมือนจะออกไปอีกคนหนึ่งนะสองคนด้วยเอ้า
นั่นดิ
อันนี้ของฉันไว้อันแรกเลย
อันนี้ของฉัน
โอ้ยมือไม่เท่ากัน โอ้ยนี่มืออะไรนี่
ไม่ครบมือ
โอ้ยนี่ของฉันเอง
ว้าว
ไม่ธานอสอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยสวยอ่ะเนี่ยของฉลามอ่ะ
เออใช้ได้เลย
มีถังขยะด้วยใช่ไหม
เออน่าจะถุงมือเก็บขยะหรือเปล่า
โอ้โหนี่เขียวมาเชียวอันนี้อะไรไม่รู้ตะกร้าอะไรไงนี่เอาล่ะภาพที่แย่ที่สุดผมให้เป็นของสีเขียวแล้วกันนะอะไรไม่รู้
ฉันให้ตะกร้าแล้วกันนะ
ถ้าไม่มีสีเขียวกับตะกร้าที่ฉันให้เอเลี่ยนเลยเนี่ย
เอาล่ะต่อมาภาพที่ดีที่สุดผมชอบของฉลามมากเลยภาพนี้วาดสวยจริงฉลาม
เออ ว่าสวยว่าสวย
ธรรมดาเว้ย
ลาก่อน
บ๊ายบายนะ
อ้าว
อ้าวยังเดินอยู่เอา
อ้าว
ใช่
เฮ้ย ผู้หญิงเขาไม่ยอมลงว่ะเฮ้ยอันนี้คือเรือ
โอ้
ถ้าเกิดว่าฉันว่าเรือไททานิกจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวว่าเรือไททานิกดีกว่า
มันจะสวยเหรอเจ้ากบเรือมันใหญ่มากเลยนะน่าจะวาดยากอ่ะ
เอาก็วาดให้เล็กสิ
ใช่อะ
เรือไททานิกทุกคนครับอันนี้ขอใช้เส้นเล็กนะเว้ยเพราะว่ามันต้องใส่รายละเอียดเยอะ
ฉันเรือหางยาวดีกว่า
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวทำเป็นแบบปล่องควันด้วยนะครับผมมีควันออกจากปล่องด้วย
ส่วนฉันวาดเรือรบอะเจ้ากบสุดโหดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่าฉลามว่าใครสวยกว่ากัน
ไม่ต้องนับเอเลี่ยนหรอกนะ
เฮ้ยพูดเย่
นี่ใส่ชื่อไปด้วยไททานิกนะทุกคนเพื่อเรียกคะแนนเสียงโหวตนะครับนี่แล้วก็วาดแบบนี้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 คือน้ำทะเล สุดยอดไปเลยนะคนเรือไททานิกของเราแจ็คกะโรสต้องภูมิใจเดี๋ยววาดแจ็คกะโรสด้วย
ดีไม่วาดในทะเล
กำลัง in love หัวใจใส่เข้าไปเลยเดี๋ยวหัวใจแปลกๆใส่ตรงนี้ไปเป็นกระจกไม่รู้ว่าของจริงมีไหมแล้วใส่ไปก่อน
จะดูดีเท่าของฉันหรือเปล่าอ่ะ
เออนั่นเด
ก็มาวาดเลยเรือรบของนายน่ะ
เฮ้ยเหลือ6 คนเท่านั้น
เออมาวัดกันเลย
ใช่มาวัดตึงวัดตึงเลยนี่ของฉัน
โอ
เฮ้
้
ยเล่นเร็วมากเลยเนี่ยไอ้ท่อน้ำเอียงแหละเจ้ากบ
นี่ของฉันเนี่ย
โอ้โห เรือประมงเรือหางยาวที่นายบอกใช่ไหม
ใช่แล้ว
อันนี้เรืออะไรเนี่ยทำไมมันดูทรงแบบนี้วะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไอยอันนี้เรือเกยทรายปะเนี่ยอุ้ยอันนี้ของฉันเอง
เฮ้ย
เรือล้มจริง
โอ้แล้วเรือที่คือมานิดเดียว
<laughs> มาแค่ครึ่งท่อน
<laughs>
อะไรเนี่ยงงเนี่ยภาพนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ banana boat แน่นอนเจ้ากอบ
โอ้ banana boat เหรออันนี้โหวตภาพแย่สุดฉันให้เป็นของ banana boat แล้วกัน
ฉันก็ให้ banana boat เหมือนกัน
Banana Boat ไปเลย
มาภาพดีสุด
ฉันว่าเจ้ากบสวยสุดเลยอะครั้งเนี่ย
ใช่เพราะว่าเส้นเล็กไง
ผมแม่ของฉลามทุกคนครับฉลามก็ดูดีนะทุกคนเอเลี่ยนไม่ต้องเสียใจนะว่าที่ฉันไม่ได้ให้นาย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมาดูซิว่าภาพที่จะตกรอบโอ้ยหุ่นยนต์คนนี้
ไม่นะหุ่นกระป๋อง
<laughs>
ลาก่อน <laughs>
โอเคเหลือผู้รอดชีวิตอยู่ทั้งหมด5คนว่ะแก้วว่ะเฮ้ย
โอ้
อันนี้กลับมาใช้เส้นใหญ่ปกติเหมือนเดิม
ฉันใช้เส้นเล็กดีกว่า
ฉันก็ขอเส้นเล็กด้วยแล้วกันขอลองอะไรใหม่ๆหน่อยอ่ะ
ทรงไม่สวยเลยวะทุกคนผมเปลี่ยนใหม่ก่อนผมจะวาดเป็นแก้วแบบแก้วจิบไวน์อ่ะให้มันดูดีอ่ะ
เฮ้
โอ
ย้ ส่วนฉันเป็นวาดในนั่นน่ะแก้วแมวอ่ะพวกนายเคยเห็นป่ะแก้วแมว
แก้วอะไรวะแก้วแมว
ฉันไม่รู้จักอ่ะ
แก้วที่มันชอบมีหูอ่ะ
โอเคทุกคนแก้วจิบไวน์ทำไมทรงมันดูไม่ค่อยสวยเลยวะเนี่ยเหมือนระฆังเลยเนี่ย
<laughs>
ผมลองลบก่อนทุกคนลบก่อนลบใหม่เดี๋ยวต้องใช้เส้นเล็กมั้งเพื่อให้แก้วมันดูบางเว้ยฉันว่า
ใช่ผอมเพรียวไงเจ้ากบอ่ะ
พอใช้เส้นหนาแล้วแก้วมันไม่ดูบางอ่ะทุกคนถึงแม้ว่าใช้เส้นเล็กไปแก้วก็ดูทรงอ้วนอยู่ดีว่ะทำไมมันวาดยากจังเลยเนี่ย
ฉันวาดแก้วเสร็จแล้ว
เอเลี่ยนวาดเสร็จเร็วว่ะรอบนี้
มันไม่ได้ยากอ่ะพอใช้เส้นเล็กอ่ะเจ้ากบอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าแก้วจะวาดง่ายเพราะวาดแก้ววายนี่ยากนะเนี่ยลูกนี้วาดแก้วมีหูปกติดีกว่า
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วขอคะแนนโหวตหน่อยนะพวกนาย
เฮ้ย
เฮ้ยจะจริงหรือเปล่า
อ้าวแล้วมีคนออกก่อนนี่แล้วใช่ไหมเนี่ยหรือ4คนเนี่ย
เอา
หายไปแล้วเนี่ย
อันนี้คือ แก้วแหละมั้ง
แก้วแบบใด
อันนี้ของฉัน
กระดิ่ง
เฮ้ยไม่ใช่
นี่ของฉัน
เฮ้ยสวย ว่ะสวยทำไมเล่นไป
ไอ้นี่ของฉันเอง
อุ้ยนี่ก็ดูดีนะ
แมวหรือไส้เดือนน่ะนะหางอ่ะ
<laughs> ไม่รู้จะเลือกใครในสามภาพของพวกนายเนี่ย
อ่ะ
ฉันให้คนอื่นละกัน
ภาพแย่สุดเพราะว่าภาพซ้ายดูไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
มันคือแก้วอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่อย่าบอกนะว่าเราจะแข่งกัน3คนน่ะ
เฮ้ยจริงอ๋อ
คือวันนี้ไม่เจอคนอื่นที่วาดภาพตึงเลยนะเอาจริงนะ
ใช่อ่ะฉันให้ฉลามแล้วกันรอบนี้
ให้ฉลามด้วยเนื่องจากรายละเอียดเยอะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าขอคะแนนนะ
ยอม
เฮ้ยแล้วเวลายกกินในสามเหลี่ยมไม่ทิ่มหน้าผากเลยไง
นั่นเด็
มันทิ่มตาเลยอ่ะในคลิปอ่ะ
โอ้ย ลาก่อนนะน้องสาวนะเหลือพวกเราแข่งกันเองว่ะตอนนี้เฮ้ยเอาว่ากล้องว่ะกล้อง
โอ้
นี่คือศึกเพื่อนในวันนี้พวกนายจะทำลายสถิติฉันได้หรือไม่ที่ชนะมา2คลิปโดยที่ไม่แพ้เลย
ก็ลองดู
ลองดู
โว้ยอยากหากล้องมาถือดูเลยว่าวาดยังไง
ด้านบนนี้คืออะไรดีอะที่ส่องไฟก็ได้
ในว่าที่ส่องแฟลชด้านบนเหมือนกันเลยเหรอเจ้ากบ
นายก็ว่าอ่ะ
ใช่มันดูเป็นเอกลักษณ์มากเลย <laughs> เอกลักษณ์
เอกลักษณ์
ฉันวาดเลนอีกฝั่งกล้องได้แล้วอ่ะแต่ที่ว่างไม่รู้จะวาดอะไรเลยอ่ะ
นายมันไม่มีเอกลักษณ์ไงเข้าใจไหม
เออเอกลักษณ์อะหาเอกลักษณ์สิ
เอ อสงสัยต้องเขียนตรากล้องเป็นตาช้าง
ประมาณนี้มันไม่ได้ดูสวยมากทุกคนครับแต่ผมว่าอาจจะสวยของฉลามกับของเอเลี่ยนก็ได้นะต้องรอดูนะ
ว้า
โอ้ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันทุกคนครับว่า3คนนี้ใครจะตกรอบนะครับผมพวกเราเอง
ฉันว่าน่าจะไปคนแรกแน่เลยอ่ะฉันอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ของฉันเว้ย
โอ้
เฮ้ย
ว
สวยอยู่อะเนี่ย
ไอ้เอาว่ะ
อันนี้ของฉัน
เฮ้ยก็ดูดีนะไม่ได้แย่นะเว้ย
อันนี้ของฉันเองอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้มีตาฉลามด้วยนะกล้องตาฉลาม
เออว่ะ
เฮ้ย detail ดีว่ะ
อุ้ยคิดหนักเลยเนี่ยภาพในแย่สุด
เฮ้ย
เอเลี่ยนฉันต้องบทให้นายว่ะนายดูแย่กว่าของฉลามนิดนึงว่ะ
ถ้างั้นฉันโหวตให้ฉลามละกันนะเพราะมันเลือกไม่ได้อะ
เออ เฮ้ยและหลังจากนั้นทุกคนครับมาโหวตภาพที่ดีที่สุดกัน
ฉันให้ฉลาม
เฮ้ยฉลามสวยกว่าเออฉลามสวยจริงอะ
เฮ้ยที่ดื่มเป็นของฉันละมั้ง
ไม่นะคลิปนี้ผมจะโดนหรือไม่ทุกคน
แต่ฉันโดนแล้วแน่ๆตอนนี้
เฮ้ยเอเลี่ยนมาดี
ไม
เอเลี่ย
อย่าทิ้งฉันไปพวกนาย
ไปหันหลังโชว์ปีกโอ้โหไม่ทันจะบอกว่าหันหลังโชว์ปีกให้ดูหน่อยเหลือ2ศิลปินแล้วมาดูกันดีกว่าทุกคนครับคะแนนรวมพวกเรานั้นเป็นยังไงบ้าง
ใครจะชนะกัน
นายหรือฉันฉลามคนที่มีพลังโหวตมากที่สุด
ใคร
เฮ้ย <laughs> sponsored by ปลีกผมเอง
ดูเร็วโชว์ปีกโชว์ปีก
มาอยู่กับฉันเลยฉลามเร็ว
3คลิป3แชมป์ว่ะ
จุดพักร้อนจุดพักร้อนจุดพักร้อนดีกว่าจุดพักใจจุดพักร้อนจุดพักร้อนจุดพักร้อนดีกว่าแม่ทั่วไปจุดพักร้อนจุดพักร้อนจุดพักร้อนดีที่สุดในไทยเพราะใครๆก็มาเล่นจุดพักร้อน